สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับน้องเรียมเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะน้องเรียมจะมารีวิวรถนะคะ เอาใจวัยรุ่นนะคะ ที่ทำงานขับรถส่งของนะคะ หรือต้องการหารถนะคะ เพื่อวิ่งขับอ่าวิ่งใช้งานนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นโทนสีขาวหมดเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กันที่ตัวแรกเลยนะคะ คุณลูกค้าขาเป็น Toyota Revo นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆกันนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าขาเป็นปี สองพันสิบหก นะมีสองอ่ามีสองที่ไม่มีหลังคานะคะ ก็จะมีสองตัวนี้นะ เป็นปี สองพันสิบหก ค่ะคุณลูกค้าขาสวยมาก ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถนะคะ ไว้ใช้ทำงานนะคะ หรือต้องการรถกระบะตอนเดียวนะคะ ให้เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้นะคือสวยมากนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาเพชรยนต์ของเราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยมากนะ ถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะ ท่านใดนะสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเรียมได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง สี่ หก นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะ ถ้าเกิดผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน หน่อยๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ เดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปชมในส่วนของด้านในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะมีสองคันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ น้องเรียมจะพาไปชมในส่วนของด้านในนะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะ คุณลูกค้าขาข้างในสภาพของเขานะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้นะ ถ้าเกิดสนใจยังไงนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเรียมได้นะคะลืมบอกไปนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ เป็นตัว J นะคะ คุณลูกค้าขาสวยมากนะ ใครมองหารถอยู่นะคะ แล้วก็ให้ดูกันชัดๆใกล้ๆเลยนะคะ สวยมากถ้าเกิดท่านใดนะคะ มองหารถใช้งานอยู่นะคะ สามารถติดต่อหาน้องเรียมได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปดูในส่วนของด้านท้ายรถกันค่ะด้านท้ายของเขานะคะ ก็สวยมากนะคะ คุณลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีสองคันให้เลือกนะคะสำหรับตัวนี้ยังไม่มีเคลลี่อ่ะฮะเคลลี่บอยให้นะคะ กับหลังคานะคะ คุณลูกค้าค่ะอยากจะได้แบบอ่ะเอาไว้ขนของไปขายที่ตลาดนัด หรือว่าขนผักขนอะไรก็สามารถหาได้นะคะ รับทุกอาชีพนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายนะคะ พนักงานบริษัทนะคะอ่ะข้าราชการนะคะ รับทุกอาชีพนะคะ เอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้ก็เป็น Toyota Revo เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ เป็นตัว J นะ คุณลูกค้าเป็นปี สองพันสิบหก เหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะ มีสองคันให้เลือกนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคะ เครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะ คุณลูกค้าขายังไม่พอนะคะ มีสองคันสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการเคลลี่บอยนะคะ คุณลูกค้าขาเราก็มีนะคะมาเลยจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคุณลูกค้าดูโฉมข้างหน้าของเขาอ่ะคือสวยมากนะตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกไปให้นะคุณลูกค้าขา ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Toyota อย่างน้องเรียมให้ดูใกล้ๆนะคะเป็น Toyota Vigo นะคะคุณลูกค้าขาเป็นเครื่อง สองจุดห้า เนาะอ่าตัวนี้ สวยมากให้ดูด้านล้อเลยค่ะดูนะคะว่าสภาพของเขานะคะยังคงเดิมนะคะคุณลูกค้าขา ตัวนี้ถ้าเกิดท่านอ่าเป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะราคาเปิดขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเครดิตดีฟรีดาวนะคะคุณลูกค้าขา คือถ้าเกิดเอาไปขนของใส่ของนะคะไม่ปลิวแน่ค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะเรามีเคลลี่บอยแถมไปให้เลยนะเดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนของด้านในตัวรถกันนะคะคุณลูกค้าค่ะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะคุณลูกค้าค่ะข้างในของเขานะคะสภาพของเขานะคะยังคงเดิมนะคะคุณลูกค้าค่ะยังไม่มีร่องรอยของการอาสึกหรอใดๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ให้กล้าดูกันให้เห็นชัดๆเลยนะคะนั่งได้สบายมากนะคะคุณลูกค้าขาเป็นเกียร์กระปุกนะถ้าเกิดท่านใดนะคะสนใจนะคะสามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ช่องคลิปน้องเรียมได้นะคะตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะราคาขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน หน่อยๆนะหรือ เจ็ดพัน นะคะคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวไปเลยค่ะเดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปชมในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันนะคะคุณลูกค้ามีให้เลือกแบบหลายนะคะคุณลูกค้าขาหรือข้างสนใจปรึกษากันได้นะคะคุณลูกค้าขานี้ ค่ะเปิดมาแล้วนะคะคุณลูกค้าจะเห็นได้ว่าข้างในนะคะยังใหม่อยู่เลยนะคะคุณลูกค้าใส่ของบรรจุของได้เยอะนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าเกิดท่านใดนะคะสนใจนะคะติดต่อหาน้องเรียมได้นะคะน้องเรียมขอย้ำอีกรอบนึงคะเบอร์โทรศัพท์อยู่อ่าศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง สี่ หกนะคะเป็นเบอร์น้องเรียมนะคะมีให้เลือกแบบหลายนะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้นะถ้าเกิดสนใจนะคะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวน้องเรียมติดต่อกลับไปนะคะอย่ามาเอาใจวัยรุ่นนะคะที่ขับรถเคอรี่นะคะคุณลูกค้าขาขับรถส่งของนะคะอ่าตัวนี้เลยค่ะคุณลูกค้าขาเพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะคะคุณลูกค้าเป็น Toyota Revo นะคะเครื่อง สองจุดสี่ ค่ะเป็นตัว J นะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ค่ะคุณลูกค้าอ่าเป็นเครื่องดีเซลนะคะคุณลูกค้าสวยมาก คุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเลยนะคะได้ไปก็คือว่าครบแล้วนะคะมีให้เลือกหลายแบบมากนะคะตัวนี้นะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะขายอยู่ที่ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณลูกค้าราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้ตู้ไปพร้อมเลยนะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้นะเดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปชมในส่วนของด้านในตัวรถกันค่ะตัวนี้นะคะผ่อนเบาๆนะคะประมาณสามอ่าประมาณอ่าขอโทษนะคะประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน นะคะเปิดเข้ามาข้างในนะคะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะคุณลูกค้าเป็นเกียร์กระปุกนะตัวนี้นะใหม่มากนะคะคุณลูกค้า ครบเลยค่ะ คุณลูกค้าเอาไปคือคุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ สามารถอ่ะขับรถนะคะ คือหาอาชีพเลี้ยงอ่าเขาจะหาเงินเลี้ยงตัวของเขาเองนะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้นะถ้าเกิดท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเรียมได้นะคะ คุณลูกค้าขาเอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ คุณลูกค้ามีแค่บัตรประชาชนนะคะ หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนนะคะ เข้ามาหาน้องเรียมได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ในซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ มาติดต่อหาน้องเรียมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา ให้ดูกันเห็นเห็นเลยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบนะคะ คุณลูกค้าถ้าเกิดท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ช่องคลิปของน้องเรียมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถอ่าแบบมีตู้สูงนะคะ ไว้ส่งของนะคะ หรือรถอ่าใส่เคลลี่บอยนะคะ แล้วก็รถที่ไม่มีอ่าหลังคานะคะ คุณลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ คุณลูกค้าตอนนี้นะถ้าเกิดเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวนะคะ รับปรึกษาทุกปัญหานะคะอ่าวันนี้นะคะ น้องเรียมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเรียมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ